สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู หมูสไลด์บางๆย่างครับ แล้วเราก็จะนำมา ใส่ผักแล้วก็ราดด้วยซอสพริกกินกันครับเพื่อนๆครับนี่หมูสไลด์บางๆครับย่างนี่ครับย่างสุกๆผักสดๆอ่ะนำมาใส่กันไปเลยครับ หอมน่ารับประทานมากครับเพื่อนๆครับ นะเสร็จแล้วเราจะมาราดด้วยซอสครับนี่ ซอส มีสองสูตรครับสูตรพริกกับสูตรมะเขือเทศครับเขาเรียกว่า ซอสเสือร้องไห้ว่าสั้นวะ <laughs> ของแบรนด์ศรีราชาครับเพื่อนๆอ่ะ ลองทำกินกันดูครับ ก็ว่าแซ่บเหมือนกันแหละครับเพื่อนๆ นี่ใส่เข้าไปเลยครับ ชอบเข้มข้นเยอะก็ใส่เยอะหน่อย ชอบบางๆนิดก็ใส่ซอสน้อยๆหน่อย ลองทำกินกันดูนะครับเพื่อนๆ เราใส่กันสองสูตรเลยครับ สูตรเผ็ดกับสูตรพริกครับ สูตรมะเขือเทศกับสูตรพริกเผ็ดๆครับ แบรนด์ศรีราชา เสือฮ้องไห้ว่าสั้นวะ <laughs> อ่ะมาชิมกันดู เสือจะฮ้องไห้บ่ <laughs> โอ้ยบ่แม่น มันชื่อยี่มันชื่อ แบรนด์สินค้าเขาอุ้ย เจ้าก็จะไปซีเรียสหยัง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับผม